สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kamolrat Raksat รหัสนิสิต 631101003 นะคะ S102 ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาบอกวิธีที่ทำให้คุณภาพชีวิตด้านจิตใจนะคะ ดีขึ้นค่ะ สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ข้อ 1 ก็คือการโทรไปปรึกษา ส่วนมากนะคะ ก็จะโทรไปปรึกษาคนในครอบครัวค่ะ อย่างเช่น พ่อกับแม่นะคะ เพราะว่าท่านจะเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็รู้นิสัยใจคอเราทุกๆเรื่องค่ะ ข้อ 2 นะคะ เป็นการจดบันทึกเรื่องราวที่ประทับใจนะคะ การจดบันทึกนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ประทับใจหรือเราไม่พอใจนะคะ มันก็จะช่วยให้เราระงับสติอารมณ์ได้ดีขึ้นค่ะ เหมือนเราไม่พอใจใครใช่ไหมคะ เราก็จดบันทึกลงในสมุดบันทึกนะคะ มันก็จะทำให้อารมณ์ของเรานั้นเบาลงนะคะ โดยที่เราไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรือ เจ็บตัวนะคะ ข้อ 3 ค่ะ การจัดแจงเวลาในการใช้ชีวิตประจำวันนะคะ วันไหนที่เรายุ่งหรือวุ่นวายนะคะ เราก็จะทำตามช่วงเวลาที่เราจัดไว้นะคะ แล้วก็วันว่างนะคะ เราก็จะมีเวลาว่างที่เห็นได้ชัดนะคะ ข้อ 4 ค่ะ วันไหนที่รู้สึกเครียดนะคะ จะระงับด้วยการนอน นอนคือการผ่อนคลายที่ดีที่สุดค่ะ เพราะว่า เราจะ ได้ทำการพักสมองนะคะ เราจะไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเรื่องอะไรเลยนะคะ ข้อ 5 เวลาเครียดเราก็จะมีเวลาว่างไปร้านหนังสือนะคะ ไปหาซื้อหนังสือมาอ่านหรือว่าจะไปช้อปปิ้งนะคะ แต่ว่าการที่ ไปร้านหนังสือบ่อยๆนะคะ มันทำให้เราสิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็จะทำการไปยืมหนังสือนะคะที่หอสมุดค่ะ ข้อ 6 นะคะ เวลาเครียดมากๆก็จะออกไปซื้อของกินนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเลย การที่ซื้อของกินอ่ะ มันก็จะแบบ ผ่อนคลายได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่าคนเราจะมีความสุขกับการกินนะคะ สำหรับข้อ 7 นะคะ ก็จะเป็นการดูหนังฟังเพลงกับ ของที่เราชอบนะคะ มันจะเป็นการผ่อนคลายอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะ ข้อ 8 ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การหาเวลาว่างอยู่กับครอบครัว คือการผ่อนคลายแล้วก็เป็น safe zone ที่สุดนะคะ เพราะว่าครอบครัวเป็นคนที่ support เราทุกอย่างค่ะ การที่อยู่กับครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรมา ก็ทำให้จิตใจเราดีขึ้นได้หมดทุกเรื่องเลยนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็น 8 วิธีสำหรับการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านจิตใจให้ดีขึ้นนะคะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ